มาค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะคะผมก็จะพา ทุกคนไปถาม CEO ของเราว่ายี่ห้อ lsuzu กับยี่ห้อ HINO เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะแล้ว CEO ของเราชอบยี่ห้อไหนมากที่สุดนะคะ นี่ CEO ของเราก็กำลังดูอยู่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีเกมมาให้ CEO เล่นหน่อยได้ไหมคะระหว่าง
ค่ะ
HINO กับ lsuzu CEO ของเราชอบยี่ห้ออะไรคะ
จริงๆก็สวยทั้งสองคันเลยนะคะแต่ถ้าชอบเนี่ย
อยากรู้ว่า มันแตกต่างกันยังไงอ่ะ CEO ถึงชอบทั้งสองยี่ห้อเลย
อ๋อ จริงๆแล้วก็หลายคนก็ถามมาอยู่นะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยอีซูก็ประหยัดน้ำมันคันนี้ก็เน้นขึ้นเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วทุกคนชอบ
ใช่
จริง
คันนั้นเน้นบืน มันมาอีหลีบืน
สวยเนาะสีแดง
ใช่
นี่ค่ะ
สีแดงก็สวย
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าก็ชอบไม่เหมือนกันนะเนาะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าคันนี้ก็ยังขายอยู่นะนี
เอ้ยคันแดงยังอยู
่ ยังโสดอ่ยู่นะคะคันนี้
ยังโสดอยู่
สวยมาก
คันนี้ยังโสดอยู่นะคะ CEO โสดไหมคะ
โสดอยู่แล้วค่ะ
โสดอยู่แล้วค่ะหนูโสดด้วยได้ปะ
ได้
หนูโสดด้วยได้ปะคันนี้ยังอยู่แต่ว่าคันนั้นติดจองไปแล้วเนาะเขาแต่งสวยขนาดนี้จะไม่ให้ติดจองได้ไงดูดิ
ใช่ มาไวไปไวเนาะ
เออเนี่ยดูของแต่งอุ้ย เนี่ย
อืม
ก็แพงแล้วนะรู้ไหมว่ากี่คันเนี่ยรู้ไหม
ค่ะ
ฟังเสียง
เออ
นี่แบบว่าอะไรนะรถแบบว่า
เออแก๊กแก๊กแก๊กอ่า
เคาะเคาะเคาะแก๊ก ก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
รถเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะคันนี้
ใช่ค่ะรถ
รถทุกคันนะคะเพราะว่ามันก็มีกันแต่รถอย่างนี้
ใช่
โอเครถถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รถถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะก็ไม่มีอะไรมากรายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
โอเค ก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาในเพจ
ค่ะ
KUM รถบรรทุกมือสองได้เลยหรือว่าจะมาติดต่อโดยตรงที่ตึกได้เลย KUM นะคะมีเซลล์น่ารักทุกคนเลยอยู่ที่นี่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งแล้วก็เพจ
ใช่
KUM รถบรรทุกมือสองด้วยนะคะทุกคน
ได้ค่ะ